สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของความแซ่บนัวนะครับ อีพ่อเอ Channel นะครับมื้อนี้ได้แนวกินมาตอนพี่ตอนน้องครับผม เป็นอ่าปากหนามลวกจิ้ม แล้วก็จะเป็นไข่หลังนะครับ ซอยไว้ละครับผมแจ่วเพี้ยขมๆอำลำคือเก่าแล้วครับนี่อ่ามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเลยครับ ต้มหัวไอ้ต้มปากหนามนี่หัวกันแล้วเลยฮ้อนๆนะครับ นี่เก๊กฮวยเฮาคือเก่าแล้วครับ ขาดบ่ได้ช่วงนี้มันเป็นช่วงแรงโอ้กินยากินซ่าป่านนี้ยังกินอยู่เนาะกินลงไปก็จักหน้าบิดหน้าเบี้ยว ข้าวเหนียวคือเก่าครับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆมื้อนี้มาเลยครับมาเลยครับ มามามาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆร่วมกันเด้อไม่ขมอับลำผู้อื่นกินน้ำเขาจิว่ามันมีแต่ขมในสิบันเนาะอืมลองอันนี้มันก่อนเด้อพี่น้องไข่หลังครับอืมปากหนามครับอืม พี่น้องเบิ่ง นะครับ เอาไปตุ๋น ใส่สมุนไพรบ้านเฮาล่ะ พวกตะไคร้ใบมะกรูดครับ กระปรุงรสชาติเล็กน้อย ผมมีทั้งสุกทั้งดิบมื้อนี้เมนู อืม แซ่บๆเหมือนกันนะครับเด้อ โอ้ไม่อยากติด เดี๋ยวเดี๋ยวครับพี่น้องโทษเด้อโทษเด้อ จำอยากไปโอ้ย แม่นจักสามนิ้วนะ แซ่บเลยเนาะพี่น้องผมกินแต่อัน ไข่หลังหมูเส้งจีเนาะหมูของเส้งจีครับผมว่าเคยกินเคยได้ไข่หลังงัวเนี่ย เพิ่งเคยกินทีแรกกินสดๆเลยนะครับ ขออภัยบอกกินดิบกินนะครับผมนะครับผมผมก็ได้ผมก็ได้ขึ้นยากพี่น้องเลยพี่น้องเลย มันแซ่บมันแจ่วแซ่บมันแจ่วเอาเลย ปากน้ำปากน้ำ ปากน้ำปากน้ำยังมีน้ำอยู่เลยยังมีน้ำอยู่เลย เผ็ดเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ อืม แซ่บเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็จะ อัน เหนียวจักหน่อยเนาะ ต้มดนบ่ไหวพี่น้อง หิว <laughs> แม่บ้านมันต้มให้ใส่บักหุ่งในจักหน่อยมันกัดมันว่ามันสิพร่อย แม่นอยู่บ่ครับ ปาดอันต้มอันต้มนี่มันก็สิพร่อยในจักหน่อยว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ก็เลยมากินเลยหิว มาพี่น้องมานี่ ไข่หลัง ทำข้าวน้ำก้น บากน้ำ ร้อนๆอุ่นๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นไข่หลังแบบสุกอันนี้โอ้สีมันเป็นอันนี้เนาะ <laughs> มันยังมันสุกมา แซ่บอยู่พี่น้อง ลวกจิ้ม ลวกจิ้มปากหนามแต่ว่าต้ม <laughs> ต้มเอา เขาถ่ายอยู่ครับ เผ็ดพร้อม อันบ่เผ็ดบ่แซ่บเพิ่นว่าเนาะครับ อืม ไข่หลัง แม่บ้านเพิ่นเอาอันไข่มันที่อยู่ตรงกลางนะครับ เพิ่นเอาออกให้เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเฮ็ดอันไข่หลังหมู เฮ็ดไปขายนะเพิ่นเฮ็ดประจำเพิ่นเสียแกะอันนี้ออกไปให้ลูกค้ากินนะครับ ผมก็เลยบอกเพิ่นว่าให้มาเอาออกให้ผมแน่นะครับ มันจะเป็นไข่มองนั้น ก็เลยเพิ่นปาดออกให้นี่เหลือแต่ไข่หลังมันล้วนๆ มา เพื่อพี่เพื่อน้องคำนี้ มันก็โอเคครับ เข้าท่าอยู่ นี่ล่ะสุกๆดิบๆของแท้ อันนี้สุกๆอันนี้ดิบๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย อันไหนมันแสบก็กินรสเนาะครับ ครับ แซ่บอยู่ครับพี่น้องผมว่า โอ้หลุดลงอันนี้ใช่ไหมโอ้ย มื้อวานนี่บ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้อง ลูกสาวลาผมบ่บ่สบาย ได้นอนโรงพยาบาล ผมก็เลย อั่นโทรหาถามข่าวนะครับ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปสู่พี่สู่น้องเบิ่งเลย ลูกสาวลาเพิ่นนั่นชื่อน้องปาวานนะครับ ครอบครัวปอปานะครับ ชื่อปอปาทั้งเบิด สี่คน เบิ่งดูอันนี้สุก สีมันเป็นอันนี้เนาะพี่น้องจุกมา อืม ที่เด็ดเลยนะครับ แซ่บแซ่บแซ่บแห้งมื้อนี้ แนวกินมาฝากพี่ตอนน้องเขา อืม อืมแซ่บพี่น้องเอ้ยเป็นเมนูแซ่บๆอีกเนาะมื้อนี้ก็ได้ โอ้ผมนี่คักอยู่คันได้แม่นอันเนื้อเนี่ยลองมาดูนี่สุกๆครับแม่บ้านประเทศไทยไข่ดังวะเดียวอืมมันก็แซ่บอยู่ครับเป็นเจ้าอืมเข้าท่าอยู่พี่น้องเอ้ยปิดติ๊บเข้าก่อนอิ่มแล้วครับ ผมอยากกินน้ำมันนะครับเป็นไงครับพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูมาตอนพี่ตอนน้องกันอันนี้แหละมื้อนี้ครับผมเมนูแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะหาแนวกินเวลาเบิ่งก็หาแนวกินแซ่บๆมามามากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะมาสำหรับคลิปนี้ผมก็สิขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมผู้ใดที่เบิ่งอยู่นะครับกับผมกับรบกวนแน่ฝากแน่เนาะพี่น้องเนาะเอ็นดูสงสารแน่คุณพ่อลูกซี่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนะเนาะพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมแซ่บอีดีพี่น้องเอ้ยนะครับผมสวัสดีครับ